ดีเพื่อนๆที่น่ารักนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT MapleStoryN ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะครับเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีใน PC ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้แต่ไม่มีเงื่อนไขในการเล่นนะเพื่อนๆนะถ้าเป็นสายฟรีก็ต้องKYC นะครับหรือถ้าใครที่ขี้เกียจ KYC ก็ต้องฝากเหรียญ 10NX นะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์สายฟรีเลยนะแต่จริงๆสายฟรีมันก็มีคอนเทนต์ให้เล่นหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นวนบอสไม่ว่าจะเป็น น่าจะเป็นวนบอสแหละเท่าที่ผมเห็นเพื่อนๆบอกกันนะแต่วันนี้ก็จะเป็นสายในเรื่องของการขายตัวละครนั่นเองนะครับก็ตัวที่เราจะขายกันเดี๋ยวเราไปเช็คในตลาดก่อนนะจริงๆผมดูสภาพคล่องของตัวละครและจริงๆถ้า เลเวล120ขึ้นไปเนี่ยโอกาสขายออกก็ง่ายนะครับแต่ราคาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนก็ถ้าเป็นตัว คอแซเนี่ยจะขายออกง่ายมากนะครับในช่วงนี้นะแล้วก็ในเรื่องของ patch ต่อไปเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของตัว union ด้วยนะครับหรือเป็นการแบบ ฝากตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตอนนี้ตัวละครคอแซนะครับก็120ราคาลงมานะเพื่อนๆตอนแรกยืนพื้นไว้ประมาณ 1M ที่ราคาลงเนี่ยน่าจะตามตัวของราคาเหรียญนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาเหรียญก็ค่อนข้างมีราคานะครับ M ละประมาณ100 330ถึง320ถึง330นะครับมีกระโดดขึ้นไป34ด้วยนะ340นะครับก็ถือว่านิ่งๆตีว่าคล้ายๆเป็น stable coin เลยอะตอนนี้นะครับสำหรับตัวของ Maple นะก็ราคานี้ในการขายก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าเราอยากจะออกเร็ว ในนี้เราตั้ง 900,000 ก็ได้นะครับมันออกเร็วออกช้ามันขึ้นอยู่กับว่าความพอใจในการขายของเราหรือว่าระยะเวลาในการปั้น120ของเรานะถ้าเพื่อนๆขายถูกเนี่ยเพื่อนๆลองมา คำนวณเวลาที่เพื่อนๆเก็บเลเวล120ไปว่ามันคุ้มหรือเปล่าตีออกมาเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งได้นะครับตั้งไปเถอะออกดีไม่ออก ออกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่บางคนก็แบบว่าไม่ได้สนอะไรงั้นนะเน้นออกก่อนเน้นแบบเน้นขายเป็นเงินบาทก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเรารวมเดือนนึงอ่ะมีน้องคนนึงหาได้ประมาณแบบ 6-7 พันเลยนะเพื่อนๆนะครับแค่ปั้นตัวละครขายเนี่ยแต่มันก็อาจจะแบบไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าทำได้วันละ120หรือเปล่านะแต่ ผมเคยเห็นคลิปอยู่นะครับที่มีคนแบบเก็บเลเวล1ถึง120มันเป็นไปได้ครับถ้าเราเล่นแบบต่อเนื่องไม่พักนะ ไม่พักให้เวลาพักชั่วโมงนึงเนี่ยผมว่ามีประมาณ15ชั่วโมงอะนะครับ120แต่ถ้าเซียนอาจจะเร็วกว่านี้ ถ้าเซียนแล้วมีตัวของเซต Unchained อะผมว่าน่าจะได้แบบเก็บได้ง่ายขึ้นกว่านี้ถ้าเป็นของฟรีเลยก็อาจจะ damage กำๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาขายเป็นคอแซละกันเนื่องจากที่ผมขายเนี่ยเพราะว่าผม จะทำคลิปนี่แหละเพื่อนๆนะครับจริงๆมันก็เอาไป link skill หลักๆคนซื้อคอแซกับตัวของ นักหมัดเนี่ยนะครับปืนกับหมัดไปเนี่ยเอาไป link skill นะก็เราขายไปมีผลอะไรกับ link skill ไหมมันก็มีผล damage ก็ลดลงอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนตัวผม ไม่ได้ทำของอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะไปเว damage ที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ฟาร์มอยู่ต้นไม้ตาเดียวเพื่อนๆนะยอดดีตรงนั้นยอดดีใน way แบบ damage ของผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็จะเป็นจอเล็กนะครับ ผมก็มีตัวละครที่ตัวแรกคือเล่นเป็น ตัวแรกเล่นเป็น mage น้ำแข็งนะ น่าจะเป็นน้ำแข็งแล้วก็จะเป็นไฟพิษแล้วก็มาพระนะครับแล้วก็ยืนตัวของบิชอปยาวๆเลยนะทุกวันนี้ stream บิชอปเป็นหลักแหละตัวอื่นๆเนี่ยคือเอามาเพื่อ link skill ตัวนี้อยากลองอยากแบบเปลี่ยนรสชาติอาหารอะไรอย่างเงี้ยสองตัวนี้เอามา link skill อื่นๆก็ link skill ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมิ้นตัวละครเนี่ยมันจะมี quest ให้ทำด้วยนะครับสุดท้ายเพื่อนๆต้องผ่านตัวของบอส1บอสก็คือบอสบาล็อก นะครับถึงจะ มิ้นตัวละครออกมาได้นะเพื่อนๆก็ต้องทำแต่จริงๆถ้า120เนี่ยผมแนะนำว่า120เนี่ยมันจะง่ายและในเรื่องของการลงบอสบาตัวของบาล็อกนะแต่ส่วนเลเวลมิ้นนี่ผมไม่แน่ใจว่า60หรือ70อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูในตลาดนะว่าเขาขายราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมจะยกเลิกไปเลยนะครับก็ยกเลิกตัวละครนะเรากดไปเลยนะครับ อ๋อโอเคเนื่องจากตัวนี้ผมลงวนบอสนะครับมันมีของอยู่ ในบอสนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่มีของอยู่ในกระเป๋านะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวกด F5 ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราเก็บของรางวัลก่อนนะครับนี่ทั้งหมดได้เงินมาดูดิ ดูเงินดิสภาพ <laughs> แต่เราก็อย่าลืมเอาเงินเอามิ้นเงินออกไปด้วยนะ กดตัว I นะครับ นี่แล้วก็ออกไปมี 7,000 ก็ลงได้อยู่นะครับก็มาวนบอสได้อยู่ 7,000 เนี่ยแหละเพื่อนๆลุ้น 40,000นะครับแต่ได้ 3,000 เมื่อกี้อ่ะอันนี้เรียบร้อยละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋านะครับกระเป๋าน่าจะอ๋อกระเป๋ามีหินแดง เราก็จะมิ้นออกไปเลยนะครับ อย่าห้ามอย่าเหลืออะไรไว้ในนี้เลยนะเพื่อนๆต้องมาลองมาไล่ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรเอาออกไปขายได้บ้างนะอ่ะโอเคนี่แล้วก็ออกไปเลย นี่แค่นี้ครับแล้วก็รอให้มัน success นะครับมันก็จะหมุนๆอย่างนี้ เรียบร้อยเราก็กลับไปหน้าหลัก อ่ะอันนี้ไม่เต็มจอแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะแคปหน้าจอเมื่อกี้โอเคครับยกเลิกได้เลยนะครับแล้วก็กด confirm เรียบร้อยนะครับมันก็จะหลุดออกจาก link skill แล้วก็มันจะเข้าไปสู่ในเรื่องของตัว wallet นะครับข้างนอกนะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมิ้นเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่ามิ้นถ้าตัวไหนเนี่ยตัวนี้ผมยังไม่ได้มิ้นนะครับเราลองกดมิ้นเห็นไหมอันนี้คือผมผ่านบอสแล้วผมเลยมิ้นได้นะครับนี่อันนี้ก็มิ้นได้เลเวล70น่าจะเลเวล70แล้วแหละนะครับ อันนี้คือการมิ้นนะก็คือต้องใส่ชื่อตัวละครก่อนนะครับอ่ะทีนี้ไอตัวนี้เดี๋ยวค่อยทำใน part ต่อไปแล้วกันแต่จริงๆมันต้อง120อ่ะเพื่อนๆมันจะขายง่ายสุดแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ตัวละครเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตัวละครไอเนี้ยคือราคาที่เราซื้อมา 1.2 แต่ผมซื้อในราคาที่ถูกคือขายยังไงผมมองดูแล้วก็คือคุ้มค่ามันได้กำไรอยู่ประมาณ10 บาท20 บาทนะเพื่อนๆเพราะราคาเหรียญตอนนี้มันก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับเมื่อกี้มีคนขายเท่าไหร่ ที่เราดูเมื่อกี้คือมีคนขาย 920,000 ใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอีกรอบหนึ่งเผื่อมันมีคนดึงแล้วนะครับมันก็จะมีคนแบบพยายามดึงอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ไร้มือนะก็จะมีดึงอยู่นะครับ ทีนี้เราตั้งเป็น low นะครับก็92เหมือนเดิมนะครับเราจะ9ผมจะตั้งเป็น 900,000 เลย นะครับเอ้ยหรือว่า92เท่ากันไหม มันจะได้ง่ายๆเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูมันจะมีภาษี 5% อยู่นะครับ 920,000 เราจะได้ 870,000 นะครับก็คือ8ดอลก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ผมว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคป่ะวะ อ๋อตอนนั้นคือผมไม่ได้เอาเงินนอกซื้อนะครับน่าจะเป็นฟาร์มมาอะไรอย่างเงี้ย 1.2 992ใช่ปะ9 9 9.2 เท่ากับอันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น 900,000 แล้วกัน เราเน้นออกไวเพื่อที่จะได้แบบดูว่าแบบมันจะออกทันทีหรือเปล่านะครับตั้ง 900,000 โอเคนะครับแล้วก็กด confirm ไปแล้วก็ยืนยัน MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย complete ละทีนี้ก็ถ้าราคามันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบสอดคล้องอะไรหรือว่าราคามันแบบปกติอะห่างกับไอตัวเมื่อกี้ 20,000 อะมันก็จะไม่ออกทันทีแต่ถ้าเพื่อนๆตั้ง 800,000 เนี่ยมันจะโดนบอทดึงหรือว่าคนดึงทันทีเลยนะอ่ะอันนี้โดนดึงเรียบร้อยเห็นปะพอตั้ง 900,000 ออกไปเรียบร้อยแล้วครับอ๋อ มีคน offer เพื่อนไม่เห็นไหมครับมันจะมีบอทมา offer ด้วยแล้วจะเป็นหลอกราคาเรา อย่าไปกดเอานะครับอันนี้คือไม่ถึงบาทแม่งไม่ถึงบาทด้วยซ้ำนะดูดิ มันก็จะเป็นมีพวกบอทมา offer อะไรเงี้ยเราปล่อยไว้นะครับแต่ถามว่านานไหมถ้าเราตั้งราคาประมาณเนี้ยก็ถือว่านานในช่วงหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรืออาจจะแบบเป็นวันเลยอะตีเป็นวันเลยอาจจะพรุ่งนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่แน่ก็ลงคลิปนี้ไปแล้วก็ออกนะครับมันก็จะมีใน2 way ที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับก็อย่ามาดู offer นะผมแนะนำว่าเราปล่อยไว้เลยถ้าเราขายนะครับประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการขายตัวละคร120สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญกันสักนิด โอเคนะครับตอนนี้ก็ราคาเหรียญอยู่ที่ 33.43 นะก็เมื่อกี้เราได้มา800,000 กว่าๆนะครับเราตีว่าเราจะไม่หักค่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะเอาอ๋อพิมพ์ผิดต้องพิมพ์ตัวของ ถ้าเป็นอันนี้คือ9ใช่ปะประมาณ300นะครับ300ตัวละครก็โอเคอยู่นะครับ120เท่ากับ300บาทนะเพื่อนๆก็เป็นสายฟรีที่สามารถหาเงินได้นะถ้าเพื่อนๆแบบมีเวลานั่งเล่นอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเป็นแบบแนวรายได้เสริมแล้วสายฟรีแบบเดือนละประมาณ 8-9 พันนี่ผมว่าเยอะนะครับใน way แบบรายได้เสริมอ่ะนะเพราะว่ามันใช้เหมือนใช้เวลาในเรื่องของการแลกเงินก็120ถ้าใครว่างงานอยู่หรืออะไรอยากเก็บเลเวลก็ลองไปดูคลิป ใน YouTube ดูนะครับมันก็มีหลายๆคลิปที่เขาสอนในการเก็บเลเวลแบบ speedrun อยู่แรกๆตัว1ตัว2ตัว3ผมว่าน่าจะยังช้าอยู่แต่ถ้าแบบเราเก็บจนแบบช่ำแล้วมันจะรู้เทคนิคในการแบบเดิน quest ทุกเทคนิคในการ warp แบบไปแผนที่นู้นแผนที่นี้อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับในเรื่องของรายได้เสริมแล้วกันนะเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Maple Story N นะก็ใน part หน้าๆเดี๋ยว เราก็น่าจะไปถึงtiming ที่มันเป็นอาชีพใหม่นะครับคลาส4นะก็น่าสนใจอยู่นะครับในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ได้เงินนะครับได้เห็นเงินจริงๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็เล่นและขายเหรียญตลอดนะครับตัวของ NEX ผมชอบเรียกว่า NX แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ หรือว่าเรียกว่า NX ก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า